การเบิกเนตรนับว่าเป็นอีกพิธีการทางพุทธศาสนาที่สำคัญครับ เพราะหลังจากที่เราได้นำพระพุทธรูปหยกขาว พระพุทธวรัตนปัญจมหามุนี และพระธาตุรัตนจังคุลี มาประดิษฐานไว้ที่วัดถ้ำน้ำบ่อแก้ว จังหวัดลำปาง วันนี้จึงถือเป็นโอกาสอันดีครับ ที่เราจะได้ทำพิธีเบิกเนตร เพื่อเปิดการเริ่มต้น การเป็นวัดอย่างเป็นทางการครับ สถานที่แห่งนี้ถ้าย้อนไปเมื่อ ห้าถึงสิบ ปีก่อน ที่นี่เป็นแค่ผืนดินว่างเปล่าครับ มีถ้ำเล็กๆ อยู่บนภูเขา แต่ด้วยแรงศรัทธาของผู้คน ก็ได้ร่วมกันสร้างสถานที่แห่งนี้ ให้กลายมาเป็นวัดในพระบวรพุทธศาสนา เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยว จิตใจของผู้คน
ตั้งแต่ระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีแต่พื้นที่ที่รกร้าง แล้วก็มีถ้ำมีน้ำบ่อ ที่ชาวบ้านเรียกว่าน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์ ณ วันนั้นถึงวันนี้เนี่ยหลวงพี่รู้สึกมีความภาคภูมิใจ ได้เห็นบุญของญาติโยมได้มาร่วมกันสร้างบุญ และก็เห็นผลจริงๆ ยิ่งสร้างเท่าไหร่ยิ่งเห็นผลมากเท่านั้น โดยเฉพาะเรื่องของถาวรวัตถุที่มั่นคงในทางพุทธศาสนา
ซึ่งครอบครัว THE iCON GROUP ของพวกเราก็เชื่อมั่นในเรื่องของการทำบุญ สร้างคุณงามความดี ที่ย่อมจะต้องส่งผลดีให้กับทุกๆชีวิต ไม่ว่าจะเป็นบุญที่เกิดจากการสร้างพระ เกิดจากการบริจาค หรือบุญที่เกิดจากจิตใจอันบริสุทธิ์จากการปฏิบัติธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นแสงสว่าง คือความจริงในการใช้ชีวิต การเบิกเนตรจึงไม่ใช่แค่การเปิดการรับรู้ขององค์พระพุทธรูป แต่ยังทำให้ผู้คนได้เปิดจิตเปิดการรับรู้ให้ธรรมะได้เข้าไปอยู่ในการใช้ชีวิต ให้เขาคิดถูก เห็นถูก ทำถูก ดำเนินชีวิตบนเส้นทางที่ถูกต้อง
ความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยการใช้ขี้ผึ้งปิดตาเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบ่งบอกให้เราทราบว่าคนเราเนี่ยบางครั้งมืดมาแต่ในที่สุด ยิ่งมืดเท่าไหร่ก็ยิ่งใกล้สว่างเท่านั้น
เนวะทุกขโตมานะสุปายาปัจจยาโว ปัจจโยจัสสุจัมปิปัจจยาจาโตมานะสุปายาสา ตัสสะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตครับที่ได้มีโอกาส ได้เห็นพิธีตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็ได้สำคัญคือตรงนี้ครับ สีผึ้งซึ่งเรารอมาตั้งแต่วันแรกนะครับ ผมว่านี่เป็นที่มงคลของพวกเราเดี๋ยวเราไปแบ่งแจกให้กับพวกเรา THE iCON อีกหลายๆคนครับ
อยู่จนถึงตีตีสี่ขึ้นมาทำพิธีเบิกเนตรร่วมกับ Big Boss Paul ด้วย ก็รู้สึกว่าอิ่มบุญมากๆ อิ่มบุญอิ่มใจ แล้วก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าบุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จเดินตามนะเส้นทางบุญกับ Big Boss Paul แล้วก็ครอบครัว The iCon ค่ะ ก็บุญนี้ก็จะส่งผลไปถึงครอบครัว The iCon ทุกๆคนอย่างแน่นอนค่ะ
ความรู้สึกเนาะเหมือนเรามีแสงสว่างนำทาง เราคิดเลยว่าวันนี้คือมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตแล้วก็ต่อๆไปด้วยค่ะ
ปลาบปลื้มนะคะกับความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ที่ THE iCON Group ได้จัดงานบุญใหญ่แบบนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะในการใช้ต่อการดำเนินชีวิต และก็ทำธุรกิจการงาน รู้สึกอิ่มสุข แล้วก็มีความปลาบปลื้มใจอย่างยิ่งนะคะ THE iCON Group ไม่ได้ให้คุณแค่ธุรกิจ ไม่ได้ให้คุณแค่ทักษะความรู้ในเรื่องของออนไลน์ เป็นบุญยิ่งใหญ่ของพวกเราทุกคนนะคะ ก็ขอน้อมนำบุญฝากไว้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้ได้รับบุญในการกุศลครั้งนี้นะคะ ร่วมกันสาธุค่ะ
THE iCON GROUP จะไม่ใช่แค่สถาบันสอนการขายของออนไลน์ แต่เป็นที่ที่ให้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต เริ่มจากการสร้างให้ทุกคนมีจิตใจของการเป็นผู้ให้ เพราะผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นพลังบุญคุณความดี ที่จะขับเคลื่อนความสำเร็จให้กับครอบครัว THE iCON GROUP ทุกๆคนครับ